สวัสดีครับ เอาวันนี้นะฮะจะพามาต่อสายปั๊ม นะครับปั๊มเป็นปั๊ม submerse นะครับพามาดูวิธีต่อนะฮะสำหรับท่านที่จะไปทำเองนะครับ นี่นะฮะถ้าเราไปซื้อปั๊มน้ำแบบที่เขาไม่ต่อสายมานะฮะราคามันจะถูกกว่า นะจะเป็นแบบนี้อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็มี คีม ไว้สำหรับยำหางปลานะครับ ตะกั่วบัดกรี หัวแรง แล้วก็ คีมรวมนะครับแล้วก็คัตเตอร์ค้อน ตัวนี้เป็นตัวเป่าลมร้อนนะครับสำหรับเป่าท่อหดไม่มีแล้วก็เอาไฟแช็กครับ ก็ตัวนี้สำคัญสายไฟตัวนี้ขดร้อยเมตรผมจะต่อกับปั๊มที่สเปคหนึ่งร้อยเมตรนะครับ นี่ครับปั๊มถ้าเราแกะมาใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะ เขาจะไม่มีสายไฟมานะมีมาแค่เมตรห้าสิบต้องต่อเองนะ เวลาเราซื้อปั๊มมาถ้าเป็นแบบแยกก็จะมีสายไฟมาให้แค่นี้นะครับประมาณนี้ประมาณเมตรห้าสิบเซนนะครับ เรามาต่อก็จะมีขั้ว สายสี่เส้นตัวนี้เป็นสายดิน ต่อหรือไม่ต่อก็ได้ สามเส้นนี้จำเป็นต้องต่อนะ อ่าเป็น ยู วี ดับเบิลยู สายมอเตอร์นะครับสามเส้นนี้จะเป็นสายมอเตอร์ สายไฟ ก็จะเป็น สายชนิดนะครับ วี ซี ที สามคูณสองจุดห้า นะ เป็น วี ซี ที นะครับที่เอามาต่อปั๊ม เราปอกสายไฟกันเลยครับ ปอกยาวๆนิดนึงนะครับเพราะว่า เพื่อ ใส่ท่อหดแล้วก็พันเทปกันน้ำนะครับเทปละลายนะ นะครับ แนะนำให้เอา ตัว marker ออก แล้วเอามาใส่กับปลายสายม้วนนี้นะครับ ที่ต่อมันก็ เอา สีมันจะมีเหมือนกันสองสีแล้วเอาสองสีเหมือนกันเนี่ยต่อเข้า ต่อเข้าเดียวกันเดาเข้าดำดำเข้าดำ น้ำตาลเข้าน้ำตาล เทาเข้าน้ำเงิน นะครับ ไปเดี๋ยวดูอ c เซสซอรี่มัน อ่ะแกะดู accessory นะครับ ตัวนี้จะเป็น accessory ที่แถมมากับปั๊มนะครับ ถุงเบลอเลย โอ้เยอะแยะ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ เก็บเหมือนเดิม ตัวนี้ ใช้อยู่ เอาเข้ากล่องไว้กัน นี่ผมก็จะเอา ท่อหดกันน้ำออกมานะครับ สามอัน ท่อหดกันน้ำสามอันนะครับ กับท่อใหญ่หนึ่งอัน อ่า ท่อใหญ่ เสียบ ท่อหดก่อนครับอันดับแรก ปุ๊บ สามสายนี้ก็เสียบไปเลยครับ เวลา ต่อสาย เราก็เอาท่อหดไม่ต้องใช้เทป แล้วก็เอาเทปกันละลายพันข้างนอกแล้วก็เทปพันสายไฟพันอีกทีอ่ะ ได้ละ ทีนี้นะครับก็ปอกสายแล้วก็บัดกรีเลยนะฮะปอกยาวนิดนึงนะครับเวลาปอก เพื่อให้ ง่ายต่อการต่อสายนะครับ ถ้าปอกสั้นแล้วเราจะต่อลำบากนะ เรียบร้อย นะ เริ่มเลย เอาสีดำก่อน วิธีการต่อก็แล้วแต่ถนัดนะ สำหรับผมแยกกลางเลย เพราะผมจะบัด บัดกรีอยู่แล้วยังไงก็แน่น เข้าไป เสร็จแล้ว แล้วก็ใช้ไฟแช็ก เทียนหรืออะไรก็ได้นะครับที่มีความร้อนที่เป็นความร้อนนะครับเป่า นี่ผมมีปืนเป่านะฮะ ต้องเป่าลม เป่าเลยครับ ใหญ่เนี่ย เข้ามาโอ้ยเดี๋ยวนะฮะ เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาเทปพันละลายนะครับพัน เทปพันละลายที่เขาให้มานะครับเขาจะมีเทปพันละลายให้มาอยู่ กันน้ำนะครับตัวนี้กันน้ำเข้าได้นะครับ เรียบร้อยครับเสร็จละทีนี้เราก็เหลือแค่ขั้นตอนการ เอาตัว marker ไปใส่ ปลายสายนะครับ โอเค marker มาใส่ W สิงห์ใหญ่ ตอนเราไปต่อแล้วก็จะได้ไม่หลุด โอ้ ง่ายเหมือนกันนะเนี่ย ใส่มากับปั๊มแค่ หนึ่ สีดำก่อนเป็น W ตัวที่เขาให้มาเล็กนะใส่สาย สองจุดห้า ไม่ได้ผมเลยเอา marker ของผมเองนะครับซึ่งผมมีติด ผมจะซื้อติดร้านไว้นะครับเวลาผมไปติดตั้งผมจะใส่ไว้เพราะว่า บางทีเวลามีปัญหานี่ช่างคนอื่นเขาไปติดตั้งเนี่ยจะได้ง่ายนะครับจะได้ ไปช่างคนอื่นเขาไปซ่อมไปอะไรอย่างเงี้ยครับจะได้ง่าย ยูสีเทา V เสร็จแล้วครับ ชัดไหมใส่ marker เสร็จละ ไปย้ำหางปลา ได้แล้วนะฮะเรียบร้อย บัตรกรีแน่นแน่นอน <laughs> หางปลาตัวนี้ใหญ่กว่า สายในเวลายำมันไม่แน่น ก็เลยเอาบัตรกรีเลยเรียบร้อยครับเนี่ยพร้อมใช้ละ เวลาไปต่อก็ใครก็ต่อได้ทีนี้เพราะว่ามี marker บอก ขั้วมอเตอร์ ยู วี ดับเบิลยู สามขั้วละทีนี้ใครๆก็ต่อได้ครับผู้หญิงก็ยังทำได้เลยเดี๋ยวนี้ ทำเสร็จละ โอเคครับชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ